นับใหม่
สอง
คราวนี้ หนึ่งสองสามแล้วขึ้นเลยนะ
นี่เอาถ่ายแล้วนะ
ถ่าย
เอาเลยนะ
เลย
หนึ่งสองสาม ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ ทุกการขยับของเข็มนาฬิกาที่หมุนช้าเร็วแตกต่าง ทุกการเขียนผ่านเรื่องราวที่ต่างหมุนเธอไปอย่างนั้น สิ่งใดๆที่อาจทำลายชีวิตเธอพังอย่างง่ายดาย อย่าปล่อยมันไป อย่าเก็บเอาไว้ เพื่อเตือนตัวเองจากนี้ ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ หนทางที่ผ่านเรื่องราวที่ต่างฉุดรั้งใจเธอเสมอมา ฝันมันลงในสมองอันกว้างใหญ่เริ่มผจญภัยอีกครั้ง สิ่งใดๆที่อาจทำลายชีวิตเธอพังอย่างง่ายดาย อย่าปล่อยมันไป จงเก็บเอาไว้ เพื่อเตือนตัวเองจากนี้ ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ ปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะดับปะ ฝันมันลงในสมองอันกว้างใหญ่เริ่มผจญภัยอีกครั้ง นี่อัดคลิป Happy Birthday เนี่ย
เออ
สุขสันต์วันเกิดอวยพรนะ
ขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิด